มาดูข้าวสวยจ้า อันนี้เป็นข้าวเจ้ากลางนะคะพี่น้อง ข้าวเจ้ากลางใครออกแล้วบ้างคะ โอ้ข้าวเจ้ากลางปีนี้ งามขนาดเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งงวงใหญ่ๆ งวงใหญ่มากเลยค่ะข้าวเจ้ากลางปีนี้ ดูค่ะ ต้นสูง ปีนี้ข้าวงามขนาดเลย ข้าวเจ้ากลางออกงวงนะคะ สาว หนุ่มบ้านไร่สาวบ้านนาเนาะค่ะ สาวบ้านนาก็ชอบมาเลาะทุ่ง ดูข้าวสวยๆ เบิ่งค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้ากลางออกรวงแล้ว ข้าวเจ้ากลางออกรวงแล้วนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งข้าวเจ้ากลาง บ่ได้มาเลาะทุ่งอันดนละค่ะพี่น้อง แต่ข้าวงันข้าวเหนียวงันนี่บ่ค่อยจะเป็นปานใดเนาะค่ะ ดูยาวไปยาวไปเลยค่ะพี่น้อง ดูลมพัดเข้า ลมพัดงวงเข้า วิววิวมาเยี่ยมมาเยียนกันในเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านใดก็ได้อยู่บ้านไหนก็มาเยี่ยมกันหน่อยนะคะ หนุ่มบ้านไร่สาวบ้านนาจ้า เมืองมีป่าขอนอยู่บ่คะพี่น้อง บ่ค่อยมีป่าขอน มาเยี่ยมบ้าน ค่อยก็ได้เด้อเด้อ พามาเบิ่งข้าวงามๆนี่งวงสวยๆนี่ ป๊าดข้าวปีนี้ มาอุบาทข้าวเจ้าปีนี้ มันงามค่ะ แต่ข้าวงันผัด <laughs> บ่อยากงามปานใดมันป่นข้าวข้าวอัน ข้าวดอพร้อม เบิ่งตัวมันงามเอาเนาะค่ะ <laughs> ตัวมันงามก็บ่ต้องไปเบิ่งเบิ่งตัวมันงามเอา น้ำก็แห้งแล้วค่ะ ฝนบ่ได้ตกดดเลยค่ะนี่ บ่กล้าปล่อยเป่งน้ำเลยค่ะพี่น้องบ่กล้าเป่งน้ำเลย ขนาดบ่ได้เป่งก็ยังแห้งละให้นี่ เบิ่งค่ะ อุ้ยงามขนาดแต่ย่านล้มค่ะพี่น้อง ย่านเข้าล้มขนาดเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ยลมพัดเย็นดีจังเลย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยบ่อยากเอ่ย ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวดอข้างเทิงเนาะค่ะ กำลังเกี่ยวข้าวดอข้างบน ตะกี้ว่ามีรถเกี่ยวก็พากันนะเกี่ยวมือได้ค่ะพี่น้อง เกี่ยวมือก็เกี่ยวเพื่อสิแล้ว แต่มันก็ เย็นเนาะค่ะลม ลมมันหมักผัด ที่เขาบอกว่าลมพัดเข้าดอเนาะค่ะพี่น้อง สาวบ้านนาเลาะทุ่ง ตรงนี้ก็แม่นนี่ หมานหมานค่ะปีนี้ ราคาเข้าดี ปีหน้าขอราคางัวหน่อยเด้อค่ะ ปีหน้าขอราคางัวดีหน่อยเด้อค่ะ ปีหน้าค่ะ จะสิ มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสินเนาะค่ะพี่น้อง อืม สิบ่ล้มให้บ่ เริ่มอวยกลมละ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่จ้ะ อันนี้น้ำนมก็ยังบ่อยากเป็นได้ตัวสีอันนี้ มองนี่จะเป็นเดิน ต้นมะกอก อ๋อต้นไผ่อันนี้ สิบ่ได้ตัดออกให้กับเจ้าบ่ คือหกแท้วังนี่ อ๋อ นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย สุดท้ายสิพาไปเบิ่งอัน รถเกี่ยวข้าวซะก็ พาพี่น้องไปชมรถเกี่ยวข้าวซะก็ แม่เพิ่นจะมาถอกแล้วบ่พี่น้อง แนวนี้ล่ะค่ะอยู่กับหัวกับสวน กับไร่กับนา เฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ผักเน่าริมรั้ว ผักขา ผักขาริมรั้ว ยังบ่เต็มเนาะ เบิ่งต้นผักขา มาแล้วรถเกี่ยวข้าว คันนามันสูงเพิ่นก็ขุดนะคะ เพิ่นขุดคันนามันสูงโพด โอ้งัวบ่อึดหญ้ากินละค่ะบัดนี้ เอาส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง